โครงการของเราคือ โครงการขวดแลกของ เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา เอส ยู หนึ่งศูนย์สอง ศิลปากรสร้างสรรค์ โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยกระตุ้นให้คนหันมาสนใจการรีไซเคิล ผ่านกิจกรรมของเราเป็นการสร้างจิตสำนึกด้านการจัดการขยะ เพื่อให้เกิดพฤติกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน รายละเอียดกิจกรรม กิจกรรมนี้จัดขึ้นในวันที่ สามถึงสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ เปิดโอกาสให้ทุกคนนำขยะรีไซเคิลที่มีมาแลกเป็นคะแนนสะสม เมื่อสิ้นสุดกิจกรรม รายได้ทั้งหมดจากการขายขยะกลุ่มเรานำไปบริจาคให้กับมูลนิธิสืบนาคะเสถียร มูลนิธินี้ก่อตั้งขึ้นเพื่อสืบสานเจตนารมณ์การรักษาป่าไม้และสัตว์ป่า ของคุณสืบนาคะเสถียร อดีตหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ห้วยขาแข้ง ที่พยายามรักษาผืนป่าไม้ไม่ให้ถูกทำลายจากผู้บุกรุก และผู้แสวงหาผลประโยชน์ มูลนิธินี้ให้ความสำคัญกับการปกป้องผืนป่าใหญ่ และแหล่งธรรมชาติ โดยอยู่บนพื้นฐานการใช้วิชาการที่รอบด้านในการปกป้องรักษา โดยเราจะรับขยะเป็นขวดพลาสติก สี่ คะแนน ขวดแก้ว สาม คะแนน กระป๋อง สอง คะแนน และลังกระดาษ หนึ่ง คะแนน เพื่อลุ้นรับของรางวัลที่มีตั้งแต่รางวัลเล็กไปจนถึงรางวัลใหญ่ แบ่งออกเป็นสะสมแต้มได้ ห้า แต้ม ได้รับขนม Wiggles Marshmallows สะสมขยะ สิบ แต้ม ได้รับปากกาน้ำเงิน หนึ่ง แท่ง สะสมขยะ ยี่สิบห้า แต้ม ได้รับถุงผ้าขนาดพกพา และผู้ที่สะสมขยะได้เยอะที่สุดจะได้รับกล่องสุ่ม Flower Duck ทุกคนสามารถติดตามมูลนิธิสืบนาคะเสถียรเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางต่างๆเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook Instagram หรือ YouTube
오늘도 슬쩍슬쩍 바라만 보고 있네.
벌써 몇 번째.
สรุปกิจกรรม เราได้ขยะมาประมาณ เก้าร้อย ชิ้น และเป็นจำนวนเงิน สามร้อย บาท โครงการของเราต้องขอขอบคุณผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนที่ให้ความสนใจและให้การสนับสนุน สุดท้ายนี้เราก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนคัดแยกขยะ ทำได้ง่ายๆ ตั้งแต่การจะทิ้งขยะลงถังจากถังสีต่างๆ ต้นไม้จะสวย น้ำจะใส ถ้าพวกเราช่วยกันใส่ใจธรรมชาติ มาทำให้โลกของเราน่าอยู่ขึ้นกันนะครับ
ยาโฮคนดู คลิปยังไม่จบนะครับผม อันนี้เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆสำหรับผู้ที่มีคะแนนมากที่สุดของโครงการนะครับ ก็จะได้รับกล่องสุ่มเป็นคลิปแกะกล่องสุ่มนั่นเอง ไปรับชมได้เลยนะครับผม